นะครับเรื่องนี้จับตามองให้ดีฮะทักษิณก็เสี่ยงพรรคการเมืองเจ็ดพรรคการเมืองก็เสี่ยงและ กกต.ก็เสี่ยงฮะยื้อจนสุดมาจนถึงปัจจุบันจนประเทศเกิดความวุ่นวาย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษิณชินวัตรนะซึ่งตอนนี้ทักษิณชินวัตรนะฮะ ได้รับสัญญาณเตือนอย่างเป็นทางการจากอดีตผู้พิพากษานะครับเข้าข่ายครอบงำเจ็ดพรรคการเมือง
ผมยังอยู่
นี่
เอาผมออกไม่ได้
อ๋อยังเป็นสทรเหมือนเดิม
อืม
ยังเป็นส
ผมเป็นสทรผม
สทรเหมือนเดิม
ผมรักบ้านเมืองผมไม่ยอมหรอกผมผมขอเสือก
ไม่ทำให้การเมืองเป็นประเทศเป็นทางตัน
ไม่มีทางไม่มีทางผมยังอยู่ภาวะเศรษฐกิจวันนี้
ครับ
ขอโทษนะถ้าผมไม่เสือกแล้วใครจะเสือกมันยากนะ
ครับ
วันนี้เอาเดี๋ยวเราจะมาพูดกันเรื่องภาษีทรัมป์เรื่องอะไรกัน
อ่าครับครับ
ครับ
เออพูดคือวันนี้ปัญหาบ้านเมืองอย่างเงี้ย ผมอยู่เฉยไม่ได้
อืม
ในฐานะเป็นอดีตนายก แล้วก็ลูกเป็นนายกมันมีอะไรก็ต้องช่วยกัน
ก็ต้องช่วย
ครับ
ช่วยช่วยกันวันนี้ต้องประชุมกันว่าจะเอายังไงไงขนาดผมออกนอกไม่ได้ถ้าออกนอกก็สนุกกว่านี้ผมจะแยกว่าอะไร จะลงหมู่บ้าน จะลงชุมชน อันนี้ก็จะฝาก ให้ รัฐมนตรีมหาดไทย รัฐมนตรีอุตสาหกรรมไปช่วยกัน อันนี้ เอส เอ็ม อี อาจจะ ขยายตัวได้ดี ถ้าหากว่า บางทีมัน เอส เอ็ม อี เราวันนี้ มีปัญหาเพราะว่าโดนของจีนเอาของถูกมาขาย
ครับ
ดีถ้าเราจะปรับปรุง เอส เอ็ม อี เราเนี่ยเขาไม่มีแนวคิดไอ้ตรงนี้ก็จะเอาให้เขา
ครับ
บางทีผมก็อาจจะเชิญ เอส เอ็ม อี อยากได้แนวคิดเนี่ยมาฟัง เรื่องราวทั้งหมด
ครับ
แล้วก็ใครอยากทำอะไร มาคุยกัน เราก็จะช่วยกันให้ให้ทำให้ได้ ถ้ารัฐเอาจริงเอาจังข้าราชการก็ร่วมมือ เมื่อข้าราชการร่วมมือโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงมหาดไทยซึ่งไม่ค่อยร่วมมือมาก่อนเนี่ยนะ วันนี้เนี่ยกระทรวงมหาดไทยจะต้องร่วมมือเต็มที่กระทรวงมหาดไทยเป็นตัวสำคัญที่จะนำนโยบายไปสู่ประชาชน นั่นคือผู้ว่า นายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาอยู่ติดชาวบ้านที่สุด ถ้าเขาร่วมมือปุ๊บเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจะขับ Thai Work เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเป็น movement soft power เป็น movement เมื่อเป็น movement เนี่ยมันไม่ move ถ้าไม่มีคนช่วย move คนช่วย move ที่สำคัญกลไกสำคัญคือมหาดไทย ต้อง move
ยื่นยุบพรรคเนี่ยตอนนี้มีร้อยหกสิบคำร้องนะ ผมพิจารณาไปแล้วประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคำร้อง เอาเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ยมากที่สุดห้าสิบสามคำร้อง พรรคประชาชนเนี่ยสามสิบคำร้องถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็เหลือตอนนี้เหลืออยู่ไม่เยอะก็อย่างพรรค เพื่อไทยเนี่ยอาจจะเหลือหกคำร้องที่ซึ่งมาร้องใหม่นี่แหละครับในบรรดาหนึ่งร้อยหกสิบคำร้องเราได้ สั่งยุติเรื่องไป ไปประมาณ น่าจะเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบเมื่อศาลรัฐธรรมนูญไม่รับเนี่ยมันจึงไม่มีสิ่งที่จะมาผูกพันกับกกต.เพราะท่านไม่รับพิจารณามันไม่มีการมันไม่มีคำวินิจฉัยพอไม่รับ มันแต่ว่าสิ่งอีกประเด็นหนึ่งก็คือ สิ่งที่เขาร้องคือเรื่องร้องการล้มล้างแต่สิ่งที่มาร้องกับเราคือเรื่องการ ครอบงำมันสำนักงานนายทะเบียนก็ต้องดำเนินการต่อไปตามขั้นตอนตามที่
บุคคลที่ต้องคดีทุจริตโดยคำพิพากษาถึงที่สุดเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ให้จำคุกเนี่ย
อือฮึ
จะต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต
ครับ
เป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดไม่ได้ตลอดชีวิต การปล่อยให้คนเนี่ยนะครับ ที่ต้องคดีการทุจริต
อือฮึ
มาชี้นำเนี่ยนะครับ อย่าว่าแต่ชี้นำเลย
อือฮึ
มีอำนาจเหนือสุดรัฐบาล ถามว่าใครกล้าสวนกับคุณทักษิณบ้าง
อือฮึ
คุณทักษิณมาสถานะของพ่อนายกนะ คือยังไงใหญ่กว่านายกนะพ่อนายก แต่ว่าตัวเองเป็นบุคคลต้องห้าม เป็นบุคคลภายนอก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่ากฎหมายพรรคการเมืองนะครับบุคคลภายนอกจะไปสั่งการไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นข้อหาทางเรื่องการครอบงำคุณทักษิณพยายามบอกว่าครอบครอง แต่วันนี้มันประเจิดประเจ้อเนี่ยถึงขนาดสั่งการหมดแล้วนะไอ้คำพูดทั้งหมด
อืม
นะครับเพราะว่า
คือตีความว่าเป็นการสั่งการละแบบนี้คือสั่งการชัดเจนละ
ก็มันจะเป็นอื่นเป็นอื่นได้ยังไงเห็นได้ชัด
ครับ
เพราะว่าไม่มีตำแหน่งแห่งที่ แต่ที่คุณทักษิณพูดทั้งหมดจะประเด็นเรื่อง
ครับ อืม
กระทรวงมหาดไทยประเด็นเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นเหมือนกับตัวเองเนี่ยไปสั่งการทั้งหมด จนวันนี้ในไลน์หลายคนเนี่ยตั้งข้อสังเกตเรื่องครอบงำรัฐบาล เรื่องครอบงำพรรค
เอออันนี้อันนี้น่าสนใจนะเป็น
มันจะกลายเป็นประเด็นที่จะต้องมีคนไปร้อง
อืม
ศาลหรือองค์กรอิสระเพิ่มเติมขึ้นอีก
อือฮึอือฮึ
ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยชัดมาก
อืม
ผมถึงบอกว่าการออกมาเปิดโปงตัวเองอย่างล่อนจ้อนของคุณทักษิณถึงกลเม็ดเด็ดพลายเทคนิคเล่ห์กลทางการเมืองทั้งหลายเนี่ยมันเปิดโปงให้เห็นสิ่งที่เขาปิดตัวเองไม่มิดนี่ก็คือว่ายังอยากจะอยู่ในอำนาจ
โอเค
ทั้งๆที่หนึ่งเนี่ยคุณไม่ได้มีตำแหน่งนะ
ครับ
สองเนี่ยคุณมีชนักติดหลัง
อือฮึ
คดีเรื่องชั้นสิบสี่
ฮะ
คุณยังมีประเด็นในศาล
ครับ
แล้วคุณเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะกลับมาเล่นการเมืองได้อีก
ครับ
แต่คุณมาแทรกแซงการบริหารราชการแผ่นดิน
ครอบงำ
วันนี้จะเป็นประเด็นใหญ่มาก
อันตรายมากก็คือทุกประโยคที่ทักษิณพูดนั้น ตัวเองคือคนสั่งการรัฐบาลชุดนี้ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาชายแดนกัมพูชา ปัญหาเจรจาโดนัลด์ทรัมป์ ฟังดูแล้วทั้งสามเรื่องใหญ่นี้ทักษิณไม่มี ข้อเสนอทางออกอะไร คิดในฐานะประชาชนก็ไม่มีแต่อันตรายมากก็คือ ทุกประโยคที่ทักษิณพูดนั้น ตัวเองคือคนสั่งการรัฐบาลชุดนี้ ไม่ปิดบังอำพรางกันอีกต่อไปผมสั่งอย่างนั้นผมไม่ทำอย่างนี้วันเสาร์อาทิตย์นี้ผมจะประชุมอย่างนี้ ผมโกรธมากที่ฮุนเซนทำอย่างนี้กับลูกสาวผมได้อย่างไร มันกลายเป็นว่าเรื่องปัญหาประเทศชาติไทยกัมพูชาเป็นเรื่องสองครอบครัวนี่แล้ว โกรธ ช็อก ที่ฮุนเซนทำกับลูกสาวผมได้ยังไง ไม่ใช่เรื่องของ ผลประโยชน์ประเทศแต่เป็นเรื่องสองตระกูลนี้และยังบอกว่าผมไม่รู้ผมช็อกเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ อืม ส่วนทักษิณจะเรียกฮุนเซนว่าเจ้าเล่ห์ และบอกว่าหลอก แพทองธารแพทองธารไปที่โรสวูด แพทองธารไปกับรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีต่างประเทศเลขาธิการนายกรอสามชั่วโมง ไปเจอหวดหวดคนที่บอกเป็นล่ามนั่นแหละ และรอสามชั่วโมงบอกว่าฮุนเซนนอนอยู่ ก็เลยไม่ไม่รอแล้วกลับ พอกลับปั๊บปรากฏว่าฮุนเซนโทรเข้ามือถือของ อุ๊งอิ๊ง เบอร์ส่วนตัวโดยทักษิณเชื่อว่าหนึ่งไม่ได้นอนจริงหรอก หลอกเพื่อให้ แพทองธารอยู่คนเดียวเพื่อจะได้อัดเทปและเพื่อจะได้ สร้างสถานการณ์ ซึ่ง ในหลายๆประโยคที่หลายๆสื่อแคปเอาไว้แล้วก็เอาตัวอักษรมานั้นเนี่ย มันก็ ชัดเจนว่าทั้งหมดทั้งปวงนั้นเป็นไปเรื่องทักษิณและครอบครัวทักษิณเท่านั้น ตอนนี้ยังเป็นเพื่อนกับฮุนเซนอยู่ ไหม พิธีกรถามทักษิณตอบเคยเป็น ทำลูกผมขนาดนี้ผมช็อกเลยว่าเกิดขึ้นได้ อย่างไร เออได้ไง เกิดขึ้นได้ไง ทำกับลูกสาวผม
ประเด็นในเชิงปรากฏการณ์นะครับที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกา นะครับไม่ได้มีการยกข้อกฎหมายชี้ทักษิณอาจจะเข้าข่ายครอบงำพรรคการเมือง ผิดอาญาโทษถึงโดนยุบพรรคนะครับและจำคุกด้วย นายวิทย์ ติงสมิตนักวิชาการและอดีตผู้พิพากษาอาวุโสในศาลฎีกาได้โพสต์ Facebook บนหัวข้อทักษิณน่าจะครอบงำ และชี้นำ กิจกรรมพรรคเพื่อไทยจนอาจถูกยุบได้ นะครับและอาจมีความผิดตามกฎหมายพรรคการเมืองโดยระบุเนื้อหาว่า หนึ่ง กฎหมายเลือกตั้งสสห้ามผู้ไม่มีสัญชาติไทย มีส่วนช่วยเหลือในการเลือกตั้งสสตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด นายทักษิณชินวัตรมีสัญชาติไทยและมีสัญชาติอื่นมีพาสปอร์ตของประเทศอื่นด้วยหรือไม่ไม่ทราบ จึงมีสิทธิ์เป็นผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งของสสพรรคเพื่อไทยได้ สอง ทักษิณถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาในข้อหาทุจริตหรือใช้อำนาจขัดต่อกฎหมายรวมสามคดี ลงโทษจำคุกแปดปี แต่ได้รับการอภัยลดโทษเหลือจำคุกหนึ่งปีนับตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม ทักษิณเป็นสมาชิกพรรคการเมืองไม่ได้ เพราะต้องคำพิพากษาให้จำคุกในข้อหาทุจริตหรือใช้อำนาจขัดต่อกฎหมาย ต้องห้ามตามกฎหมายพรรคการเมืองมาตรา ยี่สิบสี่ วงเล็บสอง ปัจจุบันทักษิณจึงไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย ซึ่งมีนางสาวแพทองธารชินวัตรบุตรสาวเป็นหัวหน้าพรรค สี่ มีการกระทำโดยเปิดเผยอย่างน้อย สี่ ครั้งที่แสดงให้เห็นว่าทักษิณซึ่งไม่ได้เป็นสมาชิกของพรรคการเมืองน่าจะครอบงำชี้นำกิจกรรมของพรรคเพื่อไทย ในลักษณะที่ทำให้พรรคหรือสมาชิกพรรคขาดความอิสระทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นทางตรง หรือทางอ้อม ดังนี้ หนึ่ง การให้สัมภาษณ์แก่สื่อมวลชน ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สำนักงานปปส.กรุงเทพมหานคร การให้สัมภาษณ์รายการ Nation ที วี นะครับ ทรี Editor เมื่อ สามสิบ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การออกรายการของ Nation ห้าสิบห้า ปีนะครับที่สตูดิโอช่อง ยี่สิบสอง ตอบ คำถามของพิธีกรเมื่อ เก้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้า พรรคเพื่อไทยอาจถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรค ได้เมื่อกกต.ร้องขอ ตามกฎหมายพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บสาม หก ทักษิณอาจมีความผิดอาญาซึ่งมีโทษจำคุกตั้งแต่ ห้าถึงสิบ ปี และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และศาลต้องมีคำสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครเลือกตั้ง กฎหมายพรรคการเมืองตามมาตรา หนึ่งศูนย์แปด ผมเรียนหุ้นส่วนนะครับ เรื่องของทักษิณเนี่ย นะครับไม่ใช่ ครั้งแรกนะที่ทักษิณทำแบบนี้ ท่านผู้พิพากษาเนี่ยนะครับ ท่านวัดเนี่ย ท่านเป็นอาจารย์สอนกฎหมายด้วยให้กับบรรดาผู้พิพากษาต่างๆเนี่ยนะครับ ท่านยกตัวอย่าง นะครับผมจำได้ว่าคุณจตุพรตั้งคำถามว่าตกลงคนเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยได้เขียนในเรื่องของการครอบงำไว้หรือเปล่า ผมเรียนหุ้นส่วนนะเขียนไว้ในพรบพรรคการเมืองและเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญด้วยนะครับเรื่องการครอบงำ พรรคการเมือง ซึ่งระบุค่อนข้างจะชัดเจนนะว่ากระทำไม่ได้ แต่ประเด็นคือการที่มีการร้องเรียนที่ผ่านมาหกพรรคการเมือง ไม่ว่าจะเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทย นะครับพรรคภูมิใจไทยพลังประชารัฐ แล้วก็ พรรคของเจ๊หน่อยอีกพรรคหนึ่ง ถูกทักษิณชินวัตรเข้าสู่การครอบงำทางการเมืองและนะครับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเนี่ย รับไว้แล้วนะครับและยืนยันว่าจะเสร็จละ ตั้งแต่ปีที่แล้วฮะ รวมแล้วสืบสวนมาสองปี คณะกรรมการการเลือกตั้งยังคงไม่ส่งฟ้องศาลล่าสุดมีพรรคประชาธิปัตย์อีกหนึ่งพรรคการเมือง นะครับ ที่สำคัญตอนนี้ถามว่าทักษิณมีโอกาสผิดไหมพรรคการเมืองต่างๆมีโอกาสผิดไหมในกรณีครอบงำพรรคการเมืองก็อย่างที่ท่านอดีตผู้พิพากษาได้โพสต์ข้อความว่ามีความเสี่ยงสูงพรรคการเมืองมีสิทธิ์ถูกยุบสูง นะครับแต่ที่สำคัญตอนนี้ความล่าช้าเกิดจาก กกต.เองฮะ ซึ่งให้สัมภาษณ์มาตั้งแต่ปีที่แล้วบอกเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วจนถึงวันนี้ก็ยังไม่เสร็จ นะครับผมรับรายงานนะครับ ว่าจะมีการไปแจ้งความดำเนินคดีต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับในกรณีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ต่อศาลอาญาทุจริต ในกรณีนี้เลยนะครับเจ็ดพรรคการเมืองนะครับที่ปรากฏว่ากกต.นั้นเพิกเฉยไม่ยอมดำเนินการไม่ส่งฟ้องศาลสักทีสองปีกว่าๆเข้าไปแล้วแต่ยังไม่ฟ้องศาลนะครับเรื่องนี้จับตามองให้ดีฮะทักษิณก็เสี่ยงพรรคการเมืองเจ็ดพรรคการเมืองก็เสี่ยงและ กกต.ก็เสี่ยงฮะยื้อจนสุดมาจนถึงปัจจุบันจนประเทศเกิดความวุ่นวายนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ